เอาไปว่า10 วิ
มีคนช้ามารับเอง
ใช่อ๋อ
ใครไม่ชอบใครชอบเปรี้ยวอีกก็ใส่อีกได้
เนี่ยอร่อยไหม
มาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
สุดยอดเลยครับ
โอ้ชูสองนิ้วปุ๊บมันจับเลยมันถ่ายรูปให้เลยอ่ะที่จะเมื่อกี้
อืม ว้าว มาชิกตา
อืม
อืม
เปื่อยมาก
มันจะบอกว่าเปื่อย
ฟินมาก
ไหนดูหน่อยดิอร่อยไหม
อืมชิม
อืมไง
นัวมากละมุนมากอะเนาะ
เหมือนไอติมเลยอ่ะ เหมือนไอติมเหมือนอะไรเลยว่ะ
อืมใช่
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ไม่ถามไอ้นี่
อืมไม่ได้กิน
อร่อยมากเลยว่ะ
อืม อืม
อืม วันนี้กินอะไรก็ถูกใจหมดเลย
ใช่ไหม
จริง
ครีมมันดีมาก
ครีมมันแบบ
ครีมแบบ
อืม
มันหนึบมันนัวมาก
อืมใช่หนึบนัว
อืม อันนี้
อร่อยเลยว่ะอืมอร่อยจริงครีมแบบอร่อยมาก
อืมมาก
มันเหมือนมันแน่นอ่ะครีมมันแน่นไม่
อืม
เออ
ฝ่อไม่อะไรแล้ว
อะไร
เอา หนูเอาชาเขียวเหรอ
ใช่หนัวมัทฉะเพียวเลย
งั้นพี่เอา
อันนั้นเป็นชานม
ไหน
อันนี้ brown sugar อันนี้ก็ชานม brown sugar
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นชาเขียวแบบมีเขาเรียกว่าข้างๆมันเป็นข้างล่างมันเป็นไอเนี่ย
จริงเหรอ
มิ้นท์อะมิ้นท์
นั่นคืออะไรวะ
มิ้นท์อะซ่าซ่า ถ้าไม่เคยกินไม่เอาก็ไม่โอเคก็ไม่ต้องเอา
เหรอ
หรือจะลอง
เออบาท50แหละเออ ทำไมอ่ะ พอ โอเค จ่ายตังค์ กาจู
อื อร่อยมาก จิ้มจิ้ม
อย่าลืมถ่ายไหมครับ
ใช่
ขนมปังไหม
ตอนชน
หาว่าของเขาไม่อร่อย จ้า
อืม อ่ะจิ้มซอสเยอะๆค่ะ สุดยอด ฟินมาก
ว้าว นะ
อืม
ไงพี่กดบ้าง นี่นะครับที่กดตุ๊กตาที่ไหนนะที่เกาหลีใช่ไหมเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ยเนี่ยหมด ใช่ค่ะ เมื่อกี้หนูกดไปหนึ่งหมดไป10,000แล้วอะ
อ่า
กดอีกได้ไหม
ได้
จะเอาตัวนี้ค่ะ
ไหนเอาตัวไหน
ตัวนี้แต่ไม่มีตังเหรียญอะค่ะ อ๋อ มี นี่500ค่ะ
อืม เอาลองดู หยอดเหรียญ
กดว่าจะเลือกฝั่งไหน
เหรอ
โอ้ยมัน เอาอันนี้เอาตัวนี้ค่ะ
ตัวไหน
เออก็เลือกก็กดเลย
เอายัง เอาแล้วมาแล้ว
หยอด ทีละเหรียญได้ไหม
อืม
อ๋อเหรียญนี้ไม่ได้ต้องเหรียญละ500อันนี้เราเสียบการ์ดไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่เหรอ เออแล้วไงต่อ
เออสกายข้างบน
ไม่อันนั้นมันได้แค่ข้างบนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่
ใช้ได้เหมือนกันไม่ใช่เหรออันนี้ไม่มีเหรอ
นี่เป็นเหรียญ
ใต้ไม่มีนี่เหรอ อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ อยากได้ป๊อปคอร์นอันนี้
ไม่มีแล้วอ่ะมันไม่มีที่หยอด อืม น่ารักจังเลย เยอะมาก เออไม่ได้เหรอเมื่อกี้
เฮ้ย พี่แบงค์เมื่อกี้มันขึ้นเลย
ใช่
หนูยังไม่ทันได้กดให้มันไปเลยนะ ให้มันคีบเลยนะ
เวลาหมดหรือเปล่า
ตรงยังเนี่ย ตรงยัง
อีกนิดนึง เดินหน้าเดินหน้า
ไปไหน
เออ นั่นแหละ เฮ้ยได้แล้วเหรอ
เก่งว่ะ
เฮ้ยมาถ่ายรูปตรงนี้กัน
พี่แบงค์ทำไงอ่ะ
มาถ่ายรูปตรงนี้กัน
มันล็อกของมันเองแล้วมันก็เข้าเลย
มาถ่ายรูปตรงนี้กัน
นี่โทรถ่ายให้
ไม่ถ่ายสี่คนไง
นี่ถือ
ไม่น่าจับมาได้เลย เต็มห้องอีกแล้ว
เฮ้ยแบงค์
นั่นมันหมดเวลาแล้ว
เอา
Game over เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ทำไมเขียนนี่
ใส่ไม้ใส่ไม้
นี่
ตีมาถ่ายนี้ดีกว่าอันนั้นไม่ต้องลงสองอันเลยอันนั้นกับอันนี้เดี๋ยวเขาถ่ายนี้ด้วย
เอาเขาจะเล่นอันนี้
เอ๊ะเขาจะเล่น ถ่ายให้มั่ง
เนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยว
เฮ้ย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 
โอ้ มันวิ่งว่ะ มันวิ่งอ่ะ
เออ ไม่เรียนดิขออีกหน่อยอีกเหรียญนึง มีเหรียญอีกไหม
มีต้องไปหยอด ตู้แรก
ตัวไหน
ตู้แรก นี่
อันนี้เหรอ
เออ
จับได้เปล่า
อ่ะอีกสามครั้ง
เจ๊ต้องจับประกอบอันนี้
โอ้ 9,000เท่าไหร่ เอาทำไมมันดับไปแล้ว
ไม่รู้ว่า
มาหนูจะต่อยเอง
มา อุ้ย อุ้ย 8,638
เอ้ยดูนี่น่ารักว่ะ
We ride now on a beautiful day. Me and my baby.